นะครับ อ่ะวันนี้เราเรียนเรื่องอันนี้กัน เรื่องพื้นที่ผิวของทรงกลมนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย พื้นที่ผิวของทรงกลมเนี่ย ถ้าเราจะเข้าใจโจทย์มันให้ดีที่สุดนะเราต้องไปเลือกก่อนว่า เราต้องไปดูก่อนว่า ไอตัว พื้นที่อ่ะลักษณะของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงความหมายของทรงกลมใช่ไหมครับ ให้เรานึกถึงสภาพลูกบอลลูกหนึ่งอ่ะถ้าเป็นวงกลมใช่ไหมมันจะเป็นเวอร์ชันที่มันเป็น2มิติคำว่าทรงกลมเนี่ยมันจะเป็น3มิติคือมันมีทั้งความสูงกว้างยาวอะไรพวกนี้ถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงลูกบอลไปเลยกลมๆนั่นนะครับผม อ่ะวงกลมเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันนี้เป็นทรงกลมนะอย่างแรกของมันเลยคือเส้นผ่าศูนย์กลาง นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางคิดง่ายๆว่า วัดจากขอบวงเห็นไหมเห็นขอบวงไหม วัดจากขอบวงนะครับ วัดจากขอบวงไปสุดขอบวง โดยเส้นนั้นน่ะต้องผ่านจุดศูนย์กลางเห็นจุดศูนย์กลางตรงนี้ไหม ไม่ว่าเราจะวัดจากส่วนไหนของทรงกลมเนี่ยนะครับมันจำเป็นที่จะต้องผ่านจุดศูนย์กลางทั้งหมดเลย ถ้า อันนี้เดี๋ยวครูสอนเกินไปนิดนึงนะถ้าเราวัดจากแบบเนี้ย เดี๋ยวเส้นแดงมันจะเกินกันไปหรือเปล่า เอาลบก่อนดูเส้นสีสเกตไม่ใช่สีเขียวแล้วกัน นะครับถ้าเราวัดจากขอบวงไปถึงขอบวงแบบเนี้ย โดยไม่ผ่านจุดศูนย์กลางนะโดยไม่ผ่านจุดศูนย์กลางแบบเนี้ยเราจะเรียกว่าคอร์ด ความหมายต่างกันเลยนะแค่ผ่านจุดศูนย์กลางกับไม่ผ่านจุดศูนย์กลางเนี่ย นะครับ แบบนี้เราจะเรียกว่าคอร์ดเนาะแต่ถ้ามันผ่านจุดศูนย์กลางเราจะเรียกเขาว่า เป็นทรงเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับผม ส่วนต่อไป เราจะเรียกว่ารัศมี นะครับ รัศมีตัวนี้เนี่ยก็คือวัดจากจุดศูนย์กลาง ถึงขอบวงจะวัดจากตรงไหนก็ได้ขอแค่มันวัดจากจุดศูนย์กลางถึงขอบวงนะครับ รัศมีเนี่ยมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับสมมติว่าโจทย์เขาให้เส้นผ่าศูนย์กลางมาใช่ไหมอยากรู้รัศมีก็หาร2ถ้าโจทย์เขาให้รัศมีมาอยากรู้เส้นผ่าศูนย์กลางก็คูณ2แค่นั้นเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งเมื่อกี้เพิ่งพูดไปจุดศูนย์กลางนะครับจุดศูนย์กลางคือจุดที่อยู่ตรงกลางของทรงกลมเลย นะครับผม ต่อมาเส้นรอบวง เส้นรอบหรือเราจะเรียกว่าวงกลมใหญ่ก็คือวงกลมของ ทรงกลมอะแหละคิดสภาพว่าไอ้วงกลมเนี้ยมันจะเป็นรูปร่าง2มิติของใน3มิติ นะครับผม จบไปแล้ว นะครับมาดูสูตรของเราสูตรการหาพื้นที่ผิวเนี่ยของทรงกลมเนี่ยมี สูตรเดียวเลยนะ มันไม่ใช่แบบเหมือนทรงกรวยกับพีระมิดที่เราเพิ่งหาไปที่มันจะมี2สูตรใช่ไหม ทรงกลมเนี่ยมันจะมีสูตรเดียวเลยจำง่ายที่สุดแล้ว4 พาย r กำลังสองนะครับโดย4เนี่ยเป็นค่าตายตัวเราก็เขียนไปเลยตรงตัวนะครับพายมีค่าเท่าไหร่เบส
3.14ครับ
เฮ้ยสุดยอด
แน่นอน
R น้องแพลว R คืออะไรลูก R คือน้องพ่อ
R คือรัศมี รัศมีเออใช่
R คือรัศมี
รัศมีของวงกลม
นะครับ มีภู รัศมีของวงกลมเนี่ย มีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของอะไร
ว่า
รัศมีของวงของเส้นรัศมีเนี่ยมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของอะไร
จะมาถึงปะ R ป่ะครับ
เส้นผ่าศูนย์กลาง นะครับไปเดินหน้าประเทศไทยกันต่อมาดูข้อตัวอย่างที่หนึ่งครับผมเขาบอกไว้ว่า
ครับผม
เนี่ย ลูกโลกลูกหนึ่งเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 28 เซนติเมตรลูกโลกเนี้ยมีความ มีพื้นที่ผิวกี่ตาราง เซนติเมตรนะครับปกติเนี่ยเราจะเจอค่าพายที่กำหนดมาให้เป็น 3.14 ใช่ไหมถ้าโจทย์เขาบังคับให้เป็น 22 ส่วน 7 ก็คือ 22 ส่วน 7 นะถ้าโจทย์ไม่ได้เขียนจะใช้อะไรก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับผม โจทย์อันนี้เวลาเราวิเคราะห์โจทย์ใช่ไหมเราก็ดูกันว่าเขาถามอะไรนะครับเขาถามหาพื้นที่ผิวใช่ไหมครับเราก็ขึ้นมาก่อนเลยว่าวิธีทำ จากโจทย์ใช่ไหมโจทย์ตอนแรกเนี่ย เขาอยากได้พื้นที่ผิวใช่ไหมครับสมมุติว่าเราเขียนสูตรขึ้นมาก่อน4 พาย r กำลังสองใช่ไหมในข้อนี้ ถ้าเราลองวิเคราะห์กันเล่นๆว่าโจทย์ไม่ได้ให้อะไรมา ให้คิดก่อนเดี๋ยวจะถาม เพื่อนมาน้อยก็ถามง่ายนี่แหละ ถามมันอยู่ไม่กี่คน
โอเค
จับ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 อร่อย อร่อย <laughs> เบสข้อนี้โจทย์ไม่ให้อะไรมา โจทย์ไม่ได้พูดถึงอะไร ในสูตรเนี่ย สูตรที่ครูเขียนไว้ให้เนี่ย
ไม่ได้พูด
ตัวนี้เนี่ย
ไม่ได้พูดถึง R
โจทย์ไม่ได้ให้อะไรมา
R
ถูกต้องนะครับโจทย์ไม่ได้ให้ R มาก็คือโจทย์ไม่ได้กล่าวถึงรัศมีเลยแต่เราสามารถรู้รัศมีได้จากอะไรน้องแพลว
เบสบวก10 ครับ
ค่ะครู
เราสามารถรู้รัศมีได้จากอะไร
เอาเส้นผ่าศูนย์กลางหารสองครู
ถูกต้องนะครับเราก็เอาเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยไปหาร2นั่นเองผู้หญิงเก่งจังเลยดูพออัดคลิปส่งแล้วนี่ดูเก่งผิดมนุษย์มานานเลยนะนี่ <laughs> นะครับเราก็เขียนไปเลยจากโจทย์เนี่ยรัศมีของฐานเนี่ยเท่ากับ28ใช่ไหมไอ้เส้นผ่าศูนย์กลางของเราเนี่ยเท่ากับ28ใช่ไหมแล้วก็28หาร2นะครับ มีผู้28หาร2เหลือเท่าไหร่ลูก เอาเลย28หาร2เหลือเท่าไหร่
สี่ครับเออ
เอาเลยมีผู้ต้องโชว์พาวชาวดอยบ้างละ
ครับ
28หาร2เหลือเท่าไหร่ลูก
เออ แต่หารสอง ใช่ปะ
32เป็นคำตอบที่ถูกต้องซะที่ไหน28หาร2เหลือ14ลูก
กูยังไม่ได้ตอบ ยังไม่ได้ตอบเลย
เหรอฟังผิดครูขอโทษ นะครับ28หาร2เหลือ14เมื่อเราได้รัศมีมาแล้วเนี่ยใช่ไหมเราก็เทคเข้าสูตรไปเลยเราแทนในสูตรไปเลยนะครับก็ขึ้นสูตรมาพื้นที่ผิวของทรงกลมเนี่ยมีค่าเป็น4 พาย r กำลัง2ใช่ไหม เราก็เขียนมาเลยนะครับแทนค่าแต่ละตัวลงไปในสูตรเลย4ก็คือ4 พายเขากำหนดมาให้แล้วเป็น22ส่วน7 r กำลัง2ก็คือ14กำลัง2นะครับ ถ้าครูเขียนแบบนี้มีใครงงไหม ทำไมมันถึงได้มาเป็นบรรทัดนี้เลข7หายไปไหน
ตัดทอนกับเลขสี่
เจ็ดตัดทอนกับ14อ่ะ
สี่
ถูกต้องนะครับ ในที่นี้สมมุติว่าครูเขียน14กำลัง2ใช่ไหม14กำลัง2เนี่ยมันก็คือ14คูณอยู่กับ14ใช่ไหมครับ14คูณอยู่กับ14เสร็จแล้วเราก็เอา7เนี่ยไปตัดทอน นี่ไง7 1 7 7 2 14แค่นี้เองเสร็จแล้วตัวล่างก็จะหายไปเราก็จะได้บรรทัดบนมาก็คือ4คูณ22คูณ2ที่เกิดจากการตัดแล้วก็คูณ14แบบนี้เสร็จแล้วเราก็คำนวณกันอย่างรวดเร็วก็ได้เป็น 2,464 ตารางเซนติเมตรนะครับ มีใครงงไหมลูก ไม่งงแคปเอาไว้ แคปเป็นอย่างรวดเร็ว นะครับ แมนเข้ามาแล้วแมนเปิดกล้องเลยลูก ไปดู การบ้านนะครับอันนี้ครูแบงก์ก็จะช่วยการบ้านข้อหนึ่ง
ครูแบงค์ครับ ครูแบงค์ครับ
ครับผม
ขออาบน้ำก่อนครับแล้วเปิดกล้อง
ขอเอาน้ำก่อนเปิดกล้องตั้งใจเรียนจริงๆ
ผมเพิ่งตื่น
<laughs> โอเคเอาละครับเปิด การบ้านมันจะอยู่หน้า รักไม่ใช่หน้าไหนสักหน้าหนึ่งอะแหละเดี๋ยวครูหาหนังสือเปิดดูก่อน
เล่มไหนอะผมเล่มนี้เหรอ
มันมีเล่มเดียวลูก <laughs> นั่นแหละมันมีเล่มเดียวเราเรียนเล่มหนึ่งกันอยู่ นะครับการบ้านข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งหนูทำแล้ว ข้อสองก็ทำแล้ว
น่าจะเป็นข้อไหนวะ
ไม้เราก็
หาพื้นที่ของทรงกลมเอ๊ะข้อนี้ใช่การบ้านไหมเอาข้อนี้ไม่ใช่การบ้านนะลูก
สามกับสี่นี่หนูยังงง
สามกับสี่นี่ยังงงๆเดี๋ยวเราไปคุยกันหลังไมค์ก็ได้นะครับ อ๋อนี่ไงการบ้านอยู่หน้าที่44นะลูกเราเปิดไปพร้อมกัน นะครับ ข้อหนึ่งนะลูก
ทำแล้ว
ทำแล้วทำเร็วจังเลยมาดูว่ามันถูกไหมนะครับ ข้อการบ้านข้อที่หนึ่งนะเขาบอกว่าหาพื้นที่ผิวของทรงกลมโดยมีรัศมี5เซนติเมตรนะครับผมข้อนี้ดีหน่อยเขากำหนดรัศมีมาให้เราไม่ต้องทำเองนะครับ เราไม่ต้องไปหารัศมีเองโดยกำหนดค่าพายมาเป็น 3.14 นะครับในขั้นแรกของเราเราก็ทำอะไรก่อนน้องแพรว
จากสูตรพื้นที่ของทรงกลม
เฮ้ยถูกต้องโอ้โห นะครับจำไว้เลยว่าถ้าเกิดเราไม่จำเป็นต้องหาอะไรก่อนเนี่ยเราก็แทนเข้าสูตรไปเลยก็คือเลยจากสูตรนี้เนาะพอจากสูตรเสร็จปุ๊บเบสทำยังไงต่อ เบสฮัลโหล
ครับผม
ทำยังไงต่อเราจากสูตรขึ้นมาแล้ว
แล้ว อะไร
เอาละ
ไหนวะ
ศูนย์
จากสูตรแล้วทำยังไงต่อ
เราไม่รู้ผม
พอจากสูตรแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็แทนค่าทุกตัวในสูตรลงไปอย่างนี้เป็นต้น4เห็นไหมว่า4ก็คือแทนลงมาตรงๆอะไรที่มันเป็นตัวเลขนะครับแทนมาตรงๆเลย
ใช้ค่า แล้วก็ ค่า
เนาะ พายมีค่าเท่าไหร่
3.14
เราก็แทน 3.14 r ของเราก็คือ เท่าไหร่รัศมี5ก็แทน
ห้า
r เท่ากับ5แล้วก็กำลัง2ตามสูตรนะครับผมเสร็จแล้วเราก็คำนวณออกมาได้ตามนี้เลยวันนี้ครูแบงค์มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ5คูณ5ได้เท่าไหร่
ได้10
5คูณ5ได้10
25 25
25 ครับ
โอ้ยตายแล้ว5คูณ5ได้10
แม่งตอบไว้ด้วย
5คูณ5ได้25ลูก25คูณ4ได้เท่าไหร่
100
20เอ้ยไม่ใช่100
20
ไม่รู้
ได้100นะครับมีเสียงจากคนในห้องน้ำมาบอกนะ25คูณกับ4ได้100นะครับ
เอ้ย 25
เวลาที่เราเจอเลขเป็นหลัก10หลักร้อยอะไรประมาณนี้แต่ต้องเป็นประมาณนี้นะเป็นเลขที่มี1แล้วก็0 0ตามหลังอย่างเงี้ยถ้าเราเอาไปคูณกับทศนิยมแบบนี้นะครับเราสามารถเลื่อนจุดตามจำนวน ได้เลย ตามจำนวนศูนย์ได้เลยนะครับให้จำไว้เลยอันนี้เป็นเทคนิคการคิดลัดนะเราจะได้ไม่ต้องไปคูณเยอะนะครับสมมติว่าอันนี้มันเป็น 3.14 ใช่ไหม 3.14 มันคูณกับอะไร
ถูกกับร้อย
ร้อย
ร้อยมีศูนย์กี่ตัว
มีสอง
สอง
มีศูนย์สองตัวเพราะฉะนั้นเราก็นับจุดถอยหลังออกมาเลยสองครั้งหนึ่งครั้ง สองครั้งเห็นไหมค่าตรงกันไหมถ้าเรานับจุดถอยหลังออกมาเนี่ย
ตรงครับ
แต่ถ้าสมมติว่ามันคูณพันล่ะเราต้องนับจุดถอยหลังกี่ครั้ง
สามครั้ง
สาม
สามครั้งอ้าวแล้วอันนี้มันถอยหลังได้แค่สองแล้วอีกตัวหนึ่งอะทำยังไง
ศูนย์
ก็ใส่ศูนย์แค่นั้นเองนะครับเหมือนที่เคยสอนไปอันนี้เป็นเทคนิคลับนะเวลาเราคิดเลขแบบเจอเป็นพวกหลักสิบหลักพันหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยที่เป็น100ตามหลังแล้วต้องคูณกับจุดทศนิยมเนี่ยเราสามารถเลื่อนจุดได้เลย นะครับเวลาไปเจออะไรในห้องสอบเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการคิดเลขนะครับ อันนี้ก็ต่อไปนะครับมาดูกันบ้านข้อ3นะครับหน้า45เนาะเขาบอกว่าทรงกลมเนี่ยมีรัศมี เป็น5เซนติเมตรและ8เมตรตามลำดับนะครับ อัตราส่วนของเอาแล้วอันเนี้ยปัญหาใหญ่แล้วโจทย์ก็ถามว่าอัตราส่วน
ครูแบงค์ขา
ครับ
เดี๋ยวข้อนี้หนูแคปไปลอกไหมได้ไหมแคปแล้วก็ไปลอก
ข้อไหนข้อนี้
เขาไม่ใช่ข้อสามอะครูข้อสาม
เอาข้อ3เนี่ยมาช่วยทำกันบ้านนี่ไงก็ให้แคปอยู่แล้ว
โอเคโอเค
โอ้ยอย่าใส่ซื่อออกกล้องลูก <laughs> มานะครับ อันนี้แหละโจทย์ตัวนี้แหละที่พวกเราจะเป็นปัญหากันนะครับเพราะคำว่าอัตราส่วนของพื้นที่2อันเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เนาะอันดับแรกก่อนเลย ครูแบงค์จะอธิบายนี้กันว่าอัตราส่วนเนี่ยมันเกิดจาก การแบบเราเขียนเลขแบบอย่างอัตราส่วนเวลาเราทำขนมใช่ไหมน้ำต่อแป้งก็จะเป็น1:2แบบนี้เป็นต้น นะครับน้ำ1ส่วนแป้ง2ส่วนอะไรแบบนี้ ในอัตราส่วนเนี่ยให้เราจำไว้เลยว่ามันคือ อยู่ในรูปของการหารเหมือนที่ครูแบงค์ยกตัวอย่างไปอย่างเช่นคำว่าอัตราส่วน1:2ใช่ไหม มันสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ ให้เอาตัวหน้าเนี่ย เอาไว้เป็นเศษ ตัวหลังเอาไว้เป็นส่วนแบบนี้ ทุกคนพอเก็ตนะ
ครับ
นะครับอันนี้เป็นความรู้เด็กม.1 เลยนะนี่ นะครับถ้าเกิดโจทย์ถามอัตราส่วนใช่ไหมโจทย์ถามเพราะว่าอัตราส่วนเราก็ไปดูว่าอัตราส่วนอะไรของอะไรตามที่โจทย์อยากรู้เขาบอกว่าอัตราส่วนของพื้นที่ผิวทรงกลมทั้งสองเราก็ตั้งไปเลยว่าอันนี้ตั้งให้เป็นเศษส่วนไปเลยนะ อัตราส่วนอันแรกต่ออันที่สองแบบนี้ นะครับเขาบอกอัตราส่วนของพื้นที่ผิว ทรงกลมทั้งสองอันแล้วก็สั่งตั้งเลยอันแรกส่วนอันสองเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆแกะไปทีละตัวนะครับพื้นที่ผิว ทรงกลมอันแรกมีสูตรว่าอะไร สูตรพื้นที่ผิวก็4 พาย r กำลังสองใช่ไหม
สี่พายอาร์
อันที่สองมันคืออะไร
ไม่ได้พาย
สูตรการหาพื้นที่ผิวก็4 พาย r กำลังสองเพราะว่ามันเป็นทรงกลมเหมือนกันนะครับมันก็ต้องใช้สูตรเดียวกัน โอเคไหม
เอาคุณไม่ได้ค่าพายมาครู
อะไรนะครับ
ทำไมถึงไม่ได้ค่าพายมาครู
ถ้าเขาไม่ให้ค่าพายมาเราจะใช้ตัวอะไร
ชั้นจุดหนึ่งสี่ก็ได้
อะไรก็ได้
3.14 หรือ 22/7 ก็ได้ก็เขาไม่ได้บังคับเราอยากใช้อะไรก็ใช้ นะครับเราก็มาดูเสร็จแล้วครูแบงก์ก็แทน ทุกตัวไปตามปกตินะครับอย่างอันแรกข้างบน อันนี้4ก็แทนใส่4ตรงๆพายอันนี้ครูแบงก์ยังไม่เปลี่ยนค่านะครูแบงก์ใช้เป็นพายตัวเดิมนะครับผมr รัศมีอันแรกเป็นเท่าไหร่
ห้า
5 นี่ไง5นะครับรัศมี
กำลัง
อันที่สองเป็นเท่าไหร่
แปด
แปด
ก็นี่ไงก็แทนไปแทนตัวเลขไปเลยตรงๆ เสร็จแล้ว เมื่อมันเป็นเศษส่วนแบบนี้มันสามารถตัดทอนกันได้นะครับเอาสีอะไรตัดดีวะเอาสีเขียวตัดดีกว่า
ชมพู
แบบนี้นะครับ4ตัด4 4 1เป็น4อันนี้เป็น1แล้วใช่ไหมพายมีค่าอันเดียวกันไหม
อันเดียวกัน
อันเดียว
ตัดได้ไหม
ได้
ก็ตัดทิ้งแม่มไปเลยเนี่ยก็เหลือ1เหลือ1แค่นี้เอง5กับ8เนี่ยมันตัดไม่ได้มันคนละตัวกันนะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่เราจะเหลือก็คือ5กำลัง2 5กำลัง2ได้25นะครับ8กำลัง2ได้เท่าไหร่
โอ้ย
64
64มันก็เหลือแค่นี้แหละนะครับเสร็จแล้วจบแล้วเนี่ยแค่นี้เอง นะครับเพราะฉะนั้นพอเราไปเขียนอัตราส่วนใช่ไหมดังนั้นอัตราส่วนของพื้นที่ผิวทรงกลมทั้งสองก็จะเป็นเอาตามนี้เลยเอาตัวแรกตั้งเหมือนที่ครูแบงค์ทำเนี่ย1ต่อ1ต่อ2เท่ากับเศษ1ส่วน2แล้วก็เอาตัวแรกตั้งไว้ตัวหน้าตัวข้างล่างเอาตั้งไว้ตัวที่2แบบนี้นะครับ มีใครงงไหม เพราะว่าข้อ4เนี่ยจะถามในลักษณะที่คล้ายกันเลย นะครับอันนี้ครูแบงค์จะให้เราไปดิ้นรนเอาเอง
ให้กิ่งให้กิ่งดิ้นคนเดียวครับ
เบสก็ทำบ้างเบสต้องสอบ โอเน็ตนะ <laughs> นะครับ เสร็จแล้ววันนี้ครูแบงค์ก็จบ แล้วนะครับผมกับคาบแรกเห็นไหมใช้เวลาแค่30นาทีเองแป๊บเดียวมีเวลาให้ไปนอนตีพุงอีกเรื่อยๆนะครับวันนี้ครูแบงค์ไปเจอมาว่าเรียนไปเรียนมาเราเหมือนจะมีเขาแต่เราไม่ใช่ควายนะเราเป็นยูนิคอร์น
อืม
นะครับ
กิ่ง คุย
โอเคใครมีคำถามอะไรไหมเอ่ย
ไม่มีครับ
ถ้าไม่มีก็
แต่ว่าไม่ใช่
เจอกันคาบหน้านะครับผม วันนี้มีแค่นี้ไม่ต้องแคปหน้าจอถ่ายรูปก็ได้